ครับตอน เกือบ จะหัวค่ำนะครับได้มีโอกาสมา เที่ยวชมวัดแสงสิริธรรมนะครับ นานๆมาทีนะครับ มาดูบรรยากาศบ้างว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มาจอดรถที่ ลานวัดนะครับที่ลานวัด
ส่องมึง
ก็กำลังจะเดินออกไป
อีกจักหน่อยกันส่องมึงน้ำจักหน่อยกัน
ริมเจ้าพระยานะครับ ว่าไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงจุดนี้เดิมเนี่ย เขาจะมี แพลอยน้ำนะครับสำหรับขายข้าวปลาอาหารนะครับ แต่ช่วงนี้ ทางการมีการก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างไอ้ นะครับแนวกันป้องกันน้ำนะครับ ริมตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เนี่ย เริ่มก่อสร้างมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับนู้นนะครับ มาจากวัดเชิงเลนนะครับ ผ่านมาวัดท่าอิฐมาที่วัดแสงสิริธรรมนะครับ ก็จะมา บรรจบกับ ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่ วัดแสงสิริธรรมเนี่ยนะครับ ก็จะมาจดกับ แนว ป้องกันตลิ่ง ที่ทำไว้เดิมนะครับ ที่วัดแสงสิริธรรมนะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง เดินดูบรรยากาศนะครับ ก็ใกล้ค่ำแล้วก็ไม่มีคนนะครับ ไม่มีผู้คนนะครับ ประกอบกับช่วงนี้ก็ ช่วงโควิดระบาดนะครับ ผู้คนก็ไม่ค่อยมากันนะครับ
นำไปส่องกันหน่อย
ครับตรงจุดนี้ก็จะมีขายพวกส้มตำนะขายของกินนะครับ ริมเจ้าพระยานะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับก็จะมีการ สร้างแนวป้องกันน้ำนะครับ ริม
อ๋อแสดงว่าจะเฮ็ดมาเชื่อมกันนี่แล้วย่างต่อไปนี่
ตลิ่งเจ้าพระยานะครับ ฝั่งทิศตะวันตกของ นนทบุรีนะครับ นี่แนวเดิมที่มองเห็นข้างหน้านะครับ แนวเดิมที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ
บรรยากาศริมเจ้าพระยา
อันนี้ แนวใหม่จะสร้างไปบรรจบกันตรงจุดนี้นะครับ
หน้าวัดแสงสิริธรรม
ข้างหน้าที่เห็นนะครับ
ลมตก
ถ้าสร้างเสร็จครับก็จะเดินริมเจ้าพระยาได้สบายๆแล้วครับ
โอ้ย
เดินออกกำลังกายเดินชมวิวทิวทัศน์นะครับ ยามว่างๆเช้าเย็นนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จก่อนนะครับ ก็จะมา เดินชมวิวทิวทัศน์กันริมเจ้าพระยานะครับ ก็บรรยากาศดีมากครับ ถ้าเป็นตอนเช้าตอนเย็นนะครับ อากาศดีๆเดินออกกำลังกายครับ
แสดงว่าต่อไปนี่สิย่างรอบด้วยเลยได้นี่ แต่เฮ็ดแล้วต่อกันนี่
แถวนี้ปลาเยอะนะครับ เจ้าพระยาเนี่ยปลาเยอะมากนะครับ ถ้าว่างๆก็มาให้อาหารปลานะครับโอ้ย เต็มไปหมดนะครับปลา
เดี๋ยวอ๋อมาถ่ายรูปนะอ๋อ
ครับอุดมสมบูรณ์มากครับเจ้าพระยา
อ๋อ มายืนว่างนี่มาถ่ายรูปนะเว้ย
ปลาเยอะแยะนะครับ
มาถ่ายรูปเจ้าพระยานี่นั่น
โอ้ยหนูอยากได้บักย่อ
นี่มายืนว่างนี่
นี่ถ้าเป็นการสร้างเสร็จนะก็น่าจะมี
มุม นี่ละ ถ่ายไปทางระว่างถอยหลังไปละ
ท่าเรือนะครับ ที่ตรงวัดแสงสิริธรรมนะครับท่าเรือ
โอ้ยอยากได้บักย่อ
เอามองกล้องหน่อย
ให้ สำหรับให้ผู้โดยสาร
เอาหน้ากากออกนะจะเข้า
บ่
ขึ้นลงเรือนะครับตรงบริเวณวัดแสงสิริธรรมนะครับ
นี่ได้เจ้าของร้าน
แล้วก็จะมีแพนะครับแพขายข้าวปลาอาหารนะครับ ถ้าสร้างเสร็จก็แพก็คงมาจอด นะครับให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขายข้าวปลาอาหารให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวมาชมกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีมากครับริมเจ้าพระยาครับ นี่ก็จะมีเรือโดยสารนะครับวิ่ง ส่ง ผู้โดยสารนะครับประจำแบบนี้ทุกวันครับ ครับที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือเกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ดนะครับ ก็เคยไปเที่ยวมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วครับก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวอีกนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ว่างๆก็ถ้าโควิดมัน จางหายไปก็จะ ได้ไปเที่ยวอีกครั้งนะครับ
พี่วีรบุรุษไปซอยดับเพลิง19 ปีตาย สมุทรปราการ
อืม
นี่
ครับวันนี้ก็ แม่บ้านก็หยุดงานนะครับก็มีโอกาส แต่มา เที่ยวด้วยกันนะครับมาเดินเล่น นะครับ ว่างๆครับก็จะหยุดงานทุกวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมา เดินชมวิวทิวทัศน์แถววัดแสงสิริธรรมนะครับ ตำบลท่าอิฐนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ วัดแห่งนี้นะครับ
มองมาทางนี้หน่อย
รู้จะน่ะ
ครับวัดแสงสิริธรรมตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ด
นะครับก็ มีป้ายนะครับป้ายวัดแสงสิริธรรมนะครับ
จังหวัดนนทบุรีครับ
ตำบลท่าอิฐ อ.ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ ครับนี่คือบริเวณวัดครับ
ยังเกี่ยวข้องกัน คนกลุ่มนาอยู่เนาะ คนกลุ่มนาอยู่ในรถ ไปมานั่งกลุ่มนาอยู่ในนั้น
พาหนะนำเที่ยวนะครับวีโก้ <laughs> ใช้มา10 กว่าปีครับ ทนทานมากนะครับใช้คุ้มค่านะครับ
โบสถ์หลังใหม่งามเลยอ๋อประเทศนี่ เฮ็ดแล้วนี่สิงามเลยนี่ โบสถ์หลังใหม่นี่
ครับที่วัดแสงสิริธรรมนี่ก็กำลังมีการสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับที่มองเห็นข้างหน้านะครับ ถ้าสร้างเสร็จก็คงสวยงามมากครับ สร้างเสร็จไปแล้วก็ประมาณ 80% แล้วครับดูนะครับ
โบสถ์หลังใหม่ครับ วัดแสงสิริธรรม กำลังก่อสร้างครับเสร็จไปแล้วประมาณ 90% นะครับนี่
ครับใครมีโอกาสเข้ามาดู YouTube นะครับ ก็เชิญติดตามช่องสวรรค์ศรีกู่กานะครับ
ดอกไม้หน่อไม้อยู่ไสล่ะ
ในช่อง YouTube นะครับ ถ้าดูแล้วก็กรุณากด ติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิป หลายคลิปเป็นพันกว่าคลิปนะครับ ที่ลงไว้นะครับ ในช่อง YouTube ของสวรรค์ศรีกู่กานะครับ เชิญติดตามได้นะครับ มีทั้ง งานประเพณีท้องถิ่น งานวัดงานวาอะไรต่างๆเนี่ยมีหมดนะครับ หมอร้องหมอลำก็มีนะครับ